สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาก็ยังคงปรับตัวปิดลบลงมาอยู่นะ ก็ยังปรับเป็นการปรับตัวปิดลบลงมาอยู่ตรงบริเวณโซนแนวรับในภาพใหญ่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ถึง สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะ โซนนี้ก็เป็นโซนแนวรับในภาพใหญ่ซึ่งเป็นโซนที่เราบอกว่ามันเป็นโซนที่จะ correction หรือปรับฐานในภาพใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นประตูด่านสุดท้ายและที่จะปรับฐานเพื่อที่จะ รักษา ในรูปแบบของโครงสร้างเทรนในในแนวโน้มในภาพใหญ่ไว้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อวานนี้การปิดลบลงมานะครับ ก็ยังส่งผลให้ภาพรวมในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนะ แปลว่าการปรับฐานการปิดลบลงมาเมื่อวานแปลว่าระยะสั้นยังไม่สามารถที่จะปรับฐานได้นะ แล้วก็ เมื่อวานเนี่ยราคาลงมาปิดตรงแนวรับพอดีนะ มีการ swing low ลงไปอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาปิดอยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับก็ทำให้เมื่อวานเนี่ยมุมมองเมื่อวานก็ยังคงต้องรอความชัดเจนจากวันนี้อยู่นะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของการในฝั่ง upside โอเค ตอนนี้ยังยังไม่ต้องพูดถึง แล้วก็สัญญาณในการกลับตัวยังไม่มีให้เห็นนะครับ แล้ว ระยะสั้นจะเป็นในลักษณะของการปรับตัวลงมา แล้วก็แล้วก็ติดคาอยู่ตรงบริเวณแนวรับนะครับ ซึ่งโอเคนะครับ ก็อาจจะต้องรอลุ้นในเรื่องของการปรับฐานไปก่อน เพราะมันยังยังไม่มีการปรับฐานให้เห็น ทีนี้การที่ราคาเริ่มทรงๆตรงบริเวณแนวรับเนี่ยก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีอย่างหนึ่งแปลว่าตัวแนวรับตรงนี้น่าจะพอมีนัยยะกับราคาอยู่ เพราะว่าจากการที่แรงเทขายลงมาชนตรงแนวรับปุ้ม แล้วก็มีมีแรงซื้อเข้ามาดันราคาไว้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ราคาเริ่มทรงๆเนี่ย ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่เราจะได้รอลุ้นเรื่องการปรับฐานตรงนี้นะครับนะครับ แปลว่ามันอาจจะเราจะไม่ต้องลุ้นให้มัน เราอาจจะรอดจากการเปลี่ยนแนวโน้มในภาพใหญ่ก็ได้นะ เผื่อถ้าเกิดมันปรับฐานตรงนี้ได้นะครับ แต่อะไรก็ยังไม่แน่นอนนะ ตรงนี้ยังไม่มีเห็นความชัดเจนนะครับ ในส่วนของโมเมนตัมจาก อ่า เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะ จากการที่มัน เบรกลงมาทำจุดต่ำสุด นะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการ break ราคาลงมา break low low เดิมลงมาทำ lower low ใหม่เนี่ยนะครับ ก็ในส่วนของโมเมนตัมจากราคานะครับ จากตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีการ ปรับตัวขึ้นนะ อาร์ เอส ไอ เองก็เริ่มแฟลตแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับ ก็บ่งบอกได้ถึงสัญญาณของ bullish divergence นะครับ ในระยะสั้นนะครับ ก็บ่งบอกได้ว่า แรงขายที่มีมีการเทขายลงมาตั้งแต่ ด้านบนแล้วก็มาอีกช่วงหนึ่งตั้งแต่หลุดแนวรับเนี่ยนะครับ ก็พอมาถึงแนวเอ่อพอมาถึงแนวรับในภาพใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ เริ่มที่จะแผ่วลงไปบ้างนะพอเนี่ยเริ่มเกิด divergence ให้เห็นนะจากทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ในระยะสั้นเลยนะครับก็เริ่มเริ่มอ่าบ่งบอกได้ว่าระยะอ่า volume แรงขายในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยเริ่มแผ่วลงไปแล้วก็เลยทำให้เนี่ยก็ค่อนข้างสอดคล้องกันนะก็คือพอพอมีสัญญาณบ่งบอกว่า volume volume มันเริ่มหายตัวราคาเองก็เริ่มที่จะแผ่วๆเห็นไหมมันไม่มันไม่ได้ลงต่อแล้วมันเริ่มที่จะอ่าเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างไปแทนนะครับเนี่ยถ้าไปดูหนึ่งชั่วโมงก็จะเห็นเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมเริ่ม sideway ออกข้างโดยที่ไม่ break low เดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ Divergence นะครับ bullish Divergence ไม่ได้บ่งบอกว่า เกิดปุ๊บจะต้องมีการกลับตัวเปลี่ยนเทรนเลยนะมันก็ต้องมีการดูโครงสร้างประกอบอีกถูกไหมครับตรงนี้มันยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่ในอยู่ในแนวโน้มขาลงในระยะสั้นถึงระยะกลางนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะกลับขึ้นไปต่อได้ก็ต้องมีการอ่า เบรกตัวแนวอย่างน้อยก็ต้องเบรกแนวต้านเดิมในระยะสั้นขึ้นไปนะครับอ่าอย่างเช่นช่วงนี้มันมันสวิงกันอยู่ในกรอบแคบๆตรงนี้นะกรอบแคบๆในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าอ่ะเนี่ยมันเริ่มเต็มที่ก็อย่างตรงเนี้ยนะอย่างน้อยก็ต้องเบรกขึ้นไปเกิน สี่หมื่นหก สี่หมื่นเจ็ด สักก่อนอะไรเงี้ยนะถึงจะถึงจะเริ่มดูว่าเฮ้ยระยะสั้นมันเริ่มเริ่มมีการอ่าฟอร์มตัวแล้วนะเริ่มมีแรงซื้อกลับมาดันราคาแล้วบ้างนะครับแล้วก็ต้องมีลักษณะของการเบรกไปแล้วต้องมีมีการยก low break high ขึ้นไปต่ออะไรเงี้ยนะถึงจะมองว่าเป็นเเริ่มเริ่มเข้าสู่การฟอร์มตัวเพื่อปรับฐานในภาพใหญ่แล้วก็แนวโน้มในระยะสั้นถึงระยะกลางก็เริ่มเปลี่ยนการฟอร์มตัวเปลี่ยนโครงสร้างกลับไปเป็นขาขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพนั้นก็ตอนนี้เห็นเป็นลักษณะของการย่ำอยู่ตรงบริเวณแนวรับในภาพใหญ่เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องลุ้นเรื่องการปรับฐานไปก่อนนะครับบวกถึงบวกกับเมื่อวานเนี่ยราคามันปิดลบลงมาด้วยนะก็ยังยังบ่งบอกเลยว่า โมเมนตัมในระยะสั้นถึงระยะกลางยังหนักไปทางไปทางในฝั่งของแรงขายมากกว่าอยู่นะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยเมื่อวานปิดทุบลงไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามันจะเริ่มปรับฐานได้จริงๆนะครับก็อย่างน้อยวันนี้ก็ต้องเริ่มมีการปิดบวกให้เห็นกันแล้วบ้างนะครับจากบริเวณตรงแนวรับเนี่ยจะได้จะได้เห็นว่าโอเคการปิดบวกขึ้นมาตรงนี้เป็น price action ที่เกิดตรงบริเวณแนวรับพอดีด้วยมันก็จะค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญหน่อยนะครับผมอย่างน้อยถ้าวันนี้ปิดขึ้นมาอ่าเต็มแท่งหรือ cover แท่งที่แท่งเมื่อวานได้หรืออย่างน้อยก็เป็นสัดส่วนครึ่งหนึ่งของแท่งเมื่อวานเนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเริ่มมีแนวโน้มในการปรับฐานในระยะสั้นแล้วนะครับโอเคแล้วเราก็เดี๋ยวพอโครงสร้างในภาพใหญ่เริ่มเห็นชัดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะได้มองกันว่าเอ้ยโอเคมันน่าจะจบการปรับฐานแค่ตรงนี้นะแล้วเริ่มจะกลับขึ้นไปต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะแต่ถ้ามันยังปรับฐานไม่ได้ก็ต้องระวังนะมันอาจจะเป็น มันอาจจะหลุดแนวรับแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มไปเลยก็ได้ถ้ามันปรับฐานไม่ได้นะครับก็ยังไงก็เราเล่นกันอยู่บนความเสี่ยงนะครับใครที่ไม่วางแผนไม่คุมความเสี่ยงนะครับวันนี้ได้วันหน้าคุณก็ต้องคุณก็ต้องคุณก็จะมีโอกาสที่จะต้องได้จ่ายคืนหรือจ่ายคืนมากกว่าที่ได้มาแน่นอนนะครับเชื่อผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากจ่ายคืนนะครับคุณจะต้อง อ่าเริ่มมีการวางแผนแล้วก็เริ่มมีการบริหารความเสี่ยงได้แล้ว ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะไม่เคยทำก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการยืนระยะยืนยืนยืนระยะในตลาดนี้ให้ได้ คุณจะต้องมีการควบคุมตรงนี้นะครับ อย่างจริงจังนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะในฝั่งของ Facebook นะครับ แล้วก็เพื่อนที่เพื่อนๆที่ดูกันผ่านทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้มาเจอกันเมื่อวานโดดไลฟ์ไปเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวมีมีแน่มีแน่นอนนะ ก็ประมาณสักทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.